สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ต้มมะเขือนะคะ ต้มมะเขือเนียน ต้มใบเนียนมืออื่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ เมนูนะคะ ข้าวแลงปู่ของยาพานะคะ แกงไก่ใส่ฟัก แกงไก่ใส่ฟักทองนะคะ ร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวนะคะ ข้าวแลงนะคะ ข้าวแลงกับย่าพานะคะ อันนี้ก็ปลานะคะ ปลาคุณย่าพานะคะ ไปตกเบ็ดนะคะ ได้ ได้แค่นี้นะคะ ได้ปลาหกตัวนะคะ หกตัว ก็จะต้มมะเขือนะคะ เนียนใส่ปลานี่นะคะ เพื่อที่จะไปใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เอาไว้กินด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เมนูเช้านะคะ นี่นะคะ มาค่ะ มากินข้าวแลงกับปู่ของยาค่ะ แกงร้อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวมูนนะคะ ข้าวเหนียวมูนป้าออนทำนะคะ นี่นะคะ ใส่ข้าวเหนียวเยอะๆนะคะ ทุเรียนภูหนึ่งนะคะ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อห้อง เอฟ ซี กินน้ำแน่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
แกงไก่
อืมแกงไก่ใส่หมกฟัก
ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมูนก็ใส่
อืมใส่ทุเรียน
ใส่น้ำตาลน้อยนึงอืมมูนใส่กะทินะคะเนาะแล้วก็ทุเรียน
โอ้ ยจะไม่อิ่มหลายแซ่บหลาย
ทุเรียนผู้หนึ่ง <laughs>
ทั้งห่อนทั้งสด
บ่
ตอนไก่ก็พอบ่เห็นดอกเห็นแต่ตอนหมกฟัก
สดสด บ่มีแต่วิญญาณบ่แม่
ไก่นะ
มีแต่วิญญาณไก่บ่
อืม
มกไข่ปลายังตู่ลูกก็กินเอ้าน้ำเย็นเย็นขันห้อนก็ได้กินน้ำเย็นเปิดกินเลย
แซ่บหลายอิ่มหลายบัดนี้
เปิดกินเลยน่ะเอ้า
กินเบิดถ้วยหนึงล่ะ
บ่เอาอีโพอิ่มเหรออีโพ
เออก็อิ่มจนเราเบิดถ้วยหนึงบักใหญ่
เอออีโพอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตับไก่ก็จนเราเบิด
ปู่พองอิ่มแล้วว่าซั่นเอาเฮ็ด
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อืม
เอาเบิด
เอาเอาข้าวเหนียวสักก้อนยาค่ะเอาข้าวเหนียวสักก้อนข้าวเหนียวทุเรียนน่ะกิน
ไง ได้กินข้าวมันนะเธอ
เปิดให้น้ำตาลน้อยเดียวยำมันหวานแฮงมันสิมันอยู่อืมต้องพักแล้วแซ่บครับ
กินเลยบัด
อ่า
บ่เบิดว่ะ
เจ้าไปเลยไปให้
บ่
นั่งมัดบ่สนะ
บ่
บ่ให้เขากินมันคักได้เนี่ย บ่มักพอดีก็พอดีเนี่ย
บ่ มาถึงโลกถึงที่ขันใหม่
อืม
แต่หึงเนี่ยแต่มือบวช
อืม
ขันพร้อมกันกับห้องกู
อืม
โอ้ยบุใครก็บ่ได้บ้าน มือเมินเสียบอยู่
บ่
ตัว
อืม อืม น้ำเย็นๆเอามาใส่ตู้มา
หรือคือ
มันก็พอดีกินนะเนี่ยซ้ำนี่สมพักน่ะ
ตัวอะไร
มีโพลักซินนี่บ่ทุเรียนน่ะ
เอาแล้วก็กินกันเนาะ
บ่
ก็กินกระยาแล้วเลยบ่เบิดก็เอาไว้กินมื้ออื่น
บ่ ข้าวเหนียวมูนบ่
อิ่มแล้วอืม กินข้าวเหนียวก็เบิดติ๊บหนึ่ง
บ่ โอ้ยบ่จิบนึงเลยว่าหั่นพุ่นน่ะ
เออ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
ปู่ผ่องยาพากินข้าวเหนียวบ่จิบนึงเลยพุ่นน่ะ
มื้อนี้ก็คุบคุบกบเรียนมื้อนี้เขาเขาโน่น
บ่
เอ้ยขอโทษขออภัย เอ้ย จิ้มหลาย
พุ่นน่ะฟังโลด
หอยทำเขากินเมื่อเขามาแล้วเทื่อเนาะเขาเที่ยงเลย
เอฟ ซีเอ้ยเสียงยาพาเลอ
เออ
มันอิ่มหลาย
เรื่องบก
อืม
ตับไก่แล้วกินกับเบิด
มันมักตัวจับไก่เถอะ
อืม ไปตักอะไรตอนไก่
ตามาฟักหยังคือพอดึกใช่ไหม
อันนี้ก็มาบวบก็มีอันแกงใส่เห็ด
โอ้สิแม่นล่ะ
ตักปลูกกันเสริมเสียดายมัน
บ่
แกงใส่เห็ดมันเสอ
อืม จะเอาถ้วย แกงเห็ด
อืม
ตักใส่
ตักปลุกเออนอก
อืม
ตอนไปตอนกลับอ่ะ อิ่ม ประเภทกระเบิดซองหน่วยกัน
บ่
รู้สึกบุกเอาเข้ามา อืม เหรอ โอ้ อันนั้นก็มืออื่นอะไรยังสอนอีก บ่มีกักลำนี่นั่งกับบ่บ่บ่มี
อืม
เด็กไปหามันใส่
มากะลำบ่
ลำมาขันแทนตัว
อืม
เป็นเฮือนใหม่
เออ
มาหน่อยๆป๊อดๆแป๊ด
เออ
ๆอยู่ฐานเฮือนนี่
อืม
ก็เลยไปตลาดที่นั่นก็ได้
อืม
ขายของกับบดีค่ะ สิพากันเศร้า
เอา สิพากันเศร้าหรอบัดเนี่ย
ห้วยจะเข้าแล้ว
บ่
งอกแง่ๆอยู่คำบริขายกับจมโอ้มันกับมือได้ขายมือบริขายตัวเนาะ
อืม เออ
บ่ได้ขายเนี่ยก็ได้ขาย นั่นเหมือนมันสั่งปลาเดี๋ยวเดียวตัว
บ่
นั่งเห็ดนั่งพักนี่เด็ด
บ่ อืม ตอนนี้นี่บ่
เออ
เป็นปลานิ่นแดดเดียว มันมีแดดแล้ว
จังหวะมันก็พอได้เฮ็ดโอ้
อืม
อุ้ย
ยาผ้าอิ่มเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอออิ่มแล้ว
ป้าออนก็ยังทันได้อิ่มค่ะพ่อแม่พี่น้อง
จังไดล่ะตดน้ำตดใน
ปูก็อิ่มแล้ว
โอ้ย มันความห่อนตัว
อืม
อันนี้ก็ ว่าสิขายหมูม่วงไปเนี่ย อันนั้นต้มมันก็ใหม่บกเก็บเข้าไปไว้บ่ได้เด้แม่
ป้าออนขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ป้าออนก็ขออนุญาตไปกินข้าวให้มันอิ่มก่อนจ้าเพิ่นเว้าหยังดอกหญ้าก็ได้ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสุขุสุคนค่ะ
โอ้ยน้ำหน่อยมันบ่ล้นอาทานเขาอีกอยู่
แม่ข่อยยังบ่ทันเอาถ่านใส่อีกอยู่นั่น
เอาฝา